โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 เปิดเบรกหน่อย สวัสดีนะสายตกทุกท่านนะครับ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้มาตก แต่มาดู อันนี้ ทำวิดีโอ ทำวิดีโอ ตอนเย็นมาไม่มีน้ำเลย ดูครับ ดูวันนี้ เมื่อวานตรงนี้โผล่หมดเลย หิน วันนี้เต็มครับ เต็ม มาเต็ม ไม่รู้มาไง แต่ไอ้เหี้ยนี่มาได้ไง มันได้ปลาไปแล้ว
โอเค
มันมาได้ มันมาลองลอกใหม่ครับ
โอเค
วันนี้เราเป็นตากล้องครับ ไม่ได้มาตก มาดูบรรยากาศเฉยๆครับ น้ำมาอย่างสวย โอ้โห ดูภาพบรรยากาศสวยๆ
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลา เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศให้น้าๆ ในกลุ่มได้รับชมทุกๆ ท่านครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว
ว้าว
โดนแล้ว โดนแล้ว เปิดเบรกหน่อย ดูปลายคัน เฮ้ย เยอะเบาๆ เออ โอ้โห ดูเบรก เบรก บิดเบรกหน่อยดิ
เบรกออก
บิดเบรกหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย ลมเหมือนสายใหญ่ เดี๋ยวของ
โอ้ย เหี้ย เดี๋ยวก็หลุด
เดี๋ยวของง้าง
เฮ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ ผมจะไปตักปลาครับ เอากิปเปอร์มา เฮ้ย ผมไม่บาปให้มัน
ได้ไหม
ไม่เหน็บปากมันอะ เอา ย่า เฮ้ย เอาไปเป็นคู่ เอาไปเป็นคู่
ต้องช้อนฟองเลยอะ
เดี๋ยวช้อนแกงเลย
ช้อนเลย
ช้อนแกง
ปกติผมเนี่ยนี่ตามมี ตามเกิด แดกได้ แดกได้ก็แดก แดกบ่ได้ก็เททิ้งไป
อุปกรณ์ช้อนฟอง อุปกรณ์ช้อนฟอง วันนี้ผมไม่มีอะไร ผมมาป่วนเฉยๆ มาแดก สายแดก สายตกแล้วสายแดก ไม่ได้ใช้ ไม่ได้สายทำ
หางไม่โดน
เนี่ยสั่งลายนี่มา
ชอบไอ้นี่มันไหน
อะไร
ตะหลิว
ด้วยนะครับ
ไม่บอกเลย
ใส่เห็ด
ไม่บอกเลย
ใส่เห็ดฟางนิดนึง
เออ ลิตรทำไมเต็มหม้อเลย ครับ กินหมดไหมล่ะครับ
มันผูกห่อไปเนอะ
เออ เอาหัวคนละหัวเด้อ แล้วไปปะกันกุ้นเลย เอา นี่ก็ต้มป๋ามาเหมือนกันนี่มา
อันนี้ก็ต้มป๋า อันนี้ห่อหยัง อันนี้เขาก็ห่อต้มป๋า
นี่ป๋าต้ม ว้าว ว้าวปิดฝาก่อนนะครับ
เลอะเทอะ
ปิดไหม
ไม่ต้องปิด
ดูน้ำยำครับมาดูน้ำยำ ชิมแล้ว นี่คือน้ำยำ น้ำเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ มะนาวล้วน
Okay.
คุณชันวิทย์ครับน้ำยำคุณรสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย แน่ใจนะครับคุณใส่น้ำตาล
ไม่ใช่เกลือ
แน่ใจว่าเป็นน้ำตาล ทำแล้วครับ2 ช้อน เป็นไง ชิมดูที ยังไม่พอใจครับ พอใจยัง
จะใส่ปลาร้าก็ล่ะ
โอ้ยอร่อยปลาร้าเอาเลย
แดกไม่ได้
วิ่งกันเลยทีเดียว <laughs> เออ มาเลย โปโปเอามาเราจะได้หา
มาได้มา
ขาดอย่างเดียวแครอท
มี
ไม่ได้ซอย
แต่มันคนละละมันคนละรส
เอากะ
เขาจะทำลูกทุ่งแครอทมาไฮโซ
เออเนาะลูกทุ่งต้องใส่นะ
มันก็แบบถูกต้องกะ
มันอลู
อะไรก็มา
มาแล้ว มาแล้ว นี่เลยตัวใหญ่ครับใส่เยอะๆ เปรี้ยวไหมอ่ะมะม่วงอ่ะเปรี้ยวมาก เปรี้ยวไหมอ่ะหอมไหมหอมไหมจ๊ะ หอมไหม
โอ้นี่อันนี้ยำมะม่วงนะพี่
เอ้ยมะม่วง
รู้สึกว่ามะม่วงมันนักวะ
แดกได้ก็แดก
ชดเชยอ่ะชดเชยอ่ะชดเชยรอบแล้วที่มันมีมะม่วงอ่ะ
กูซื้อมาลง
ไม่ใช่หน้ามันพอดี มันเลยถูกรอบแล้วมันมี
คุณชามิครับต้มปลาคุณชามิ
เออไปถึงไหนแล้ว
น่าจะสุกแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ
มันจะล่วงเดี๋ยวมันจะล่วงมันจะล่วงก็อิงมาอิงหลังฮะเนี่ย
เข้าไป นี่
Wow.
โอ้
ทำหน่อยเลยสักหน่อย
ไปกินข้าวกัน
กินแล้วนะคะ
ครับ
จิ้มเลยไป แล้วเป็นไง
กินดิ เป็นไงชิม
อีกอะเหมาะขนาด
ไร
อ้าวไอ้เหี้ยเงียบ
ลองไหม มันไม่พูดครับแต่ว่ามันสายกินไม่เป็นไร
สรุปแล้วลำหรือบ่ลำเนี่ย
โอเค
ลำ
เยี่ยม
ลำเดี๋ยวเอาไว้ดูตอนกินเสร็จแล้วกันครับผม
โอเค จัดไปกินข้าวดีกว่าทุกคน พอหน่อยกันนี่แวะมาหน่อยแค่นะ
ตกปลาอื่นมาอีกอ่ะ
เออ ยังมันกระทรงกระทรง
ตอนนี้จะไปเอามึงแหละโทรหากูคนแรก
อันนี้แม่งค่าจะโรยเกลือว่ะ
เนี่ย
เต็ม
แกะ
ทอดอย่างเดียวอันนั้น
ถ้ากินปลาแค่ทำคอนี่เลยเป็นโปร
เกี่ยวเลยวะ